การเขียนตัว H แบบนี้นะครับ ด้วยวิธี direct distance method นะครับ สมมุติว่าผมมีลายหนึ่งเส้น ผมเริ่มที่พิกัดหก ศูนย์ หก สองนะฮะก็คือเริ่มที่ x หก หน่วยแล้วก็ y สอง หน่วย enter อันนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับ วิธี direct distance method จะใช้ร่วมกับ auto mode ก็คือ เอฟ แปด นะครับ สังเกตดูนะครับ ตรงนี้จะเป็น auto mode นะคีย์ลัดคือ เอฟ แปด กดลงไปจะเป็นการล็อกแกน ตอนนี้เราใส่แต่ระยะ เราเมาส์นำร่องทิศทางแล้วก็กรอกแต่ระยะ ตอนนี้จะเขียนได้แต่แนวราบกับแนวดิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัว H ตัวนี้เนี่ย ผมเอาเมาส์ชี้ไปทิศนี้แล้วกรอกหนึ่ง enter ผมชี้ขึ้นกรอกหนึ่ง enter ผมชี้ไปทางขวากรอกหนึ่ง enter ลงล่างกรอกหนึ่ง enter ไปทางขวากรอกหนึ่ง enter ขึ้นบนกรอกสาม enter ไปทางซ้ายกรอกหนึ่ง enter ลงล่างกรอกหนึ่ง enter อันนี้undo ก่อนนะครับ เกินเมาส์กระเถิบผิดจังหวะนะครับหนึ่ง enter มาทางซ้ายหนึ่ง enter ขึ้นบนหนึ่ง enter ออกทางซ้ายหนึ่ง enter แล้วก็สุดท้ายกด C cat close นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้ตัว H นะด้วยวิธี direct distance method นะครับ